รีบขุดกันดีกว่าก่อนที่ จะมีคนมาเห็นเรา ใช่ เรารีบขุดกันดีกว่า ก่อนที่พวกมันจะมาเห็นศพของพวกเราซะก่อน เฮ้ย เราไม่น่าไปฆ่ามันเลยเนาะ เราไม่ได้ฆ่าซะหน่อย เราน่ะเจอศพมันที่นั่นเอง ก็มันน่ะอยากจะแกล้งเราเอง เราก็เลย แกล้งมันกลับ แล้วมันจะผูกคอตายด้วยนะ ใช่ ก็เรื่องของมันสิ ก็มันอยากผูกคอตายก็เรื่องของมัน เรามีหน้าที่เก็บศพจัดศพมัน เราก็เรื่องของเราสิ ใช่ ฉันว่าเรารีบกันดีกว่า ยกรีบขุดแล้วยกมันศพเร็ว มาเถอะ โอ๊ยตัวมันหนักจริงเลยเนี่ย โอ๊ย เป็นไงล่ะ ศพมันหนักไหมอุ้ยเมื่อวานเนี่ยฉันยกแทบตาย เฮ้ย ฉันก็หนักเหมือนกันแหละ เฮ้ยจนกว่าจะออกมาจุดนั้นได้ก็นานมากเลยนะ เธอลองดูนั่นสิ นั่นมันอ๋อ โอ้ เราไปหามันเร็ว นี่เธอรู้ไหม ว่าจีนั่นตายแล้วนะ เธอรู้หรือเปล่า ว่ามันตายแล้ว ฉันไม่เชื่อเธอหรอก เธอเนี่ยพูดเรื่องเหลวไหล ไร้ปัญญา ไร้สติ แจมจะตายได้ยังไง เธอไม่เชื่อเธอไม่ต้องเชื่อ ฉันไม่เชื่อหรอก พวกเธอเนี่ยพูดโกหก ฉันก็ไม่เชื่อ ไปเถอะ ไอ้พวกนี้นี่ น่าตบจริง โอ๊ยน่าเบื่อจริงๆเลย พวกมันเนี่ย ยั่วประสาทอ๋ออะไรเนี่ย สวัสดีเธอเป็นใครอ่ะ สวัสดีจ้ะ เราไม่เจอกันนานเลยนะ อ๋อ หนีแล้ว ตายแน่ ระวัง อย่างนี้นะ เพ่นดีกว่า โอ้ อย่านะ อย่าฆ่าฉัน ฉันกลัวแล้ว แกตายแน่ ข้อหาที่แกฆ่าฉัน รวมหัวกันฆ่าฉัน ฉันจะฆ่าพวกแก แกตายซะเถอะ เดี๋ยวพวกแกต้องเจอแบบนี้